กอไก่ กอไก่อยู่ในเงา คอขวดของเราคอควายเก้าหน้า คอคนกึ่งกลางตัวนะข้างกลางกว่า งองูใจตา ตาตาตาจี ทอชิงจีจังทอช้างวิ่งหนีทอโชน้ำจีทอจากเชือก กัน โซปาตอตาตาตัวปัน
เออ
ต่อไปตัก คุณหัน พอทางก็มานองพอมาโทหน้าเก่า พอเท้าเดินยังพอเนไม่มองตัวเด็กตัวยิ้มมุน ตัวเต่านางตุงพอทุงแบก คน พอทหารอดทนพอทงคนนิยมพอนุควักไกวปใบไม้อับทม พอปาจากลมพอพึ่งทำนังพอฝาทนตันพอฟ้าวังตั้ง พอฟันจะอาตั้งพอชะเบากลางไป พอมาคึกคักพอมายึดคัก จีจีจ้า โยยาเกี้ยวใหญ่พอนัวภัยไป พอดิ้งใจนะ นงยายสอจะหนาวเงียบเหงา พอชี้หนัวเดียว พอชัวรักก็น้องพอหีบแต่ป้า พอสุดยาป้าไปยองพออ่างเงืองน้องพอนักกุ๊กพอโต
โอ้เก่งมากเลยที่หนึ่งเลย